สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็วันที่ สิบห้า เมษายนนะคะ วันสงกรานต์วันสุดท้ายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกระถางบอนสีกันนะคะ ต้นนี้ก็คือนางรากสดเทวีค่ะ แน่นอนค่ะว่าต้นนี้นะคะก็เป็นบอนสีที่อยู่ในตับนางสงกรานต์นั่นเองค่ะ โดยนางรากสดเทวีนะคะ เป็นนางสงกรานต์ประจำวันอังคารค่ะ สาเหตุที่เราต้องเปลี่ยนกระถางนะคะ ก็เพราะว่าดินเขาแฉะมากๆเลยนะคะ ถ้าปล่อยไว้เนี่ยอาจจะเกิดเชื้อราหรือว่าดินเน่าได้ค่ะ แล้วก็ดินยุบด้วยค่ะ เราเลยมาทำการเปลี่ยนกระถางนะคะ ในการนำต้นเขาออกจากกระถางเดิมก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นต้นลูกที่เราแยกหน่อมานะคะ ดูสิคะ เดี๋ยวเราก็เอาดินออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็จะไปล้างรากค่ะ ฉีดน้ำล้างรากให้สะอาดนะคะ ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถางและใช้ดินปลูกเป็นดินร่วนผสมใบก้ามปูหมักตากแห้งค่ะ วางต้นลงไปนะคะ อย่าลืมเด็ดใบทิ้งด้วยค่ะ เสร็จแล้วเนี่ยก็รดน้ำให้ชุ่มนะคะ ก่อนจะรีบนำเข้าตู้อบค่ะ ลักษณะของนางรากสดเทวีนะคะ มีพื้นใบสีชมพูแสดค่ะ หนุนทรายสีเขียวค่ะ มีป้ายแดงดำทับนะคะ สะโพกกว้าง มีก้านสีชมพูอมดำค่ะ มีสะพานหน้าสีดำนะคะ บอนสีนางรากสดเนี่ยเป็นลูกผสมของบอนสีพันสอนโยธากับบอนสีกวนอูค่ะ ผสมผสมโดยอาจารย์อินนะคะ แห่งวัดบัวทอง บอนสีนางรากสดก็ถูกตั้งชื่อโดยคุณเสน่ห์ศรีเพ็ง เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ค่ะ ที่มาของชื่อนะคะ นางรากสดเทวีเนี่ยตามตำรามหาสงกรานต์กล่าวว่า รากสดเทวี ทรงพาหุรัต ทัดดอกบัวหลวง อาภรณ์แก้วโมลา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศร เสด็จนอนมาเหนือ หลังวรวาหะ หรือสุกร เป็นพาหนะค่ะ ฟาร์มคุณแม่เป่งก็มีบอนสีนางรากสดเทวีแบ่งปันอยู่สองต้นนะคะ เป็นไม้แยกหน่อค่ะ และต้นโตแล้วนะคะ ไม่ใช่เบบีนะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็พบกับบอนสีสวยๆ และเทคนิคเคล็ดลับวิธีการดูแลบอนสีนะคะ ได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ